สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ <laughs> มาเจอพ่อพราหมณ์ก็มาเจอเจอเรื่องราวเกี่ยวเรื่องของความเป็นสิริมงคลสิริมงคลกันนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมาบ่อยมาที นิดนึงก็เนื่องจากว่าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะฮะอยากจะได้ สิ่งของอันเป็นวัตถุมงคลสิ่งของอันเป็นมงคลใดๆพ่อพราหมณ์ก็จะไปเสาะแสวงหามานะฮะเพื่อเอาปัจจัยเข้ากองบุญกองกุศล <laughs> ก็เนื่องจากพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจ กันเพื่อที่จะหาปัจจัยสมทบทุนในการปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสในงานกฐินวัดท่าซุงปีสองห้าหกห้า นะฮะที่จะถึงในช่วงปลายปีนี้ สำหรับพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนานะครับวัตถุมงคลของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานและก็วัตถุมงคลของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเป็นหลักสองวัดนี้มาเพื่อให้แก่พี่ๆน้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้ที่มีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในพระเครื่องนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังจิตกำลังใจในการดำรงทรงชีวิตสืบต่อไปแต่วันนี้ก็เป็นคำเรียกร้องของเพื่อนๆเหมือนกันนะฮะว่าอยากให้พ่อพราหมณ์หาสร้อยอันเป็นสร้อยสิริมงคลมาให้นะฮะพ่อพราหมณ์ก็เลย ไปติดต่อหามาได้พอเวลาหามาได้ก็ต้องมาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนะฮะก็เหมือนเดิมครับผม เงินทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะฮะจากที่พ่อพราหมณ์ได้บวกไปจากราคาทุนจะหักเข้ากองบุญทันทีนะฮะกองบุญปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงแล้วก็กองบุญที่ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมกันทำในทุกๆวันนั่นเองนะฮะดังนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้มาสั่ง วัตถุมงคลบูชาวัตถุมงคลแล้วก็สร้อยนะฮะอันเป็นสร้อยมงคลของพ่อพราหมณ์นี่นะพ่อพ่อ <laughs> ก็รายได้นะฮะเข้ากองบุญกองกุศลนะครับผมครึ่งหนึ่งนะฮะในส่วนที่ ในส่วนที่เบิกไปวันนี้สั่งมาพิเศษนะฮะแบบ สั่งตรงจากโรงงานนะครับเพราะว่าต้องสั่งเป็นจำนวนมากๆนะครับถึงจะได้ราคาโรงงาน แล้วก็สั่งเป็นลายพิเศษแล้วก็ แบบพิเศษที่ สวยที่สุดประณีตที่สุดแล้วก็ราคาสูงสุดนะฮะที่โรงงานก็ให้มาด้วยนะฮะผมแต่พ่อพราหมณ์สั่งทีละเยอะๆก็เลยขอเขาเป็นราคาส่งนะฮะถ้าเป็นสั่งราคาปลีกย่อยก็จะไม่ไหวนะฮะเพราะว่าบวกมาเดี๋ยวจะว่าราคาสูงนะฮะแต่นี่ราคาไม่สูงนะครับผมราคา เป็นมิตรภาพมากราคาเป็นบุญเป็นกุศลมากนะฮะชื่นอกชื่นใจมากนะฮะดูนะฮะเดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะเอาให้ดูนะครับผมเห็นไหมฮะ สร้อยพระครับผม สร้อยพระนะฮะมหามงคลมหาบารมีนะฮะเป็นสร้อยพระสามห่วงฮะ ลายสองลายที่ท่านเห็นนี่ก็คือเป็นลายธงชาติกับลายแร็กเก้นะฮะ นะฮะ ตรงนี้มีพิเศษก็คือว่าพ่อพราหมณ์สั่งแบบตรงนี้นะฮะตรงนี้จะมีจะมีข้อติดกับสแตนเลสนี่นะฮะเป็นเชือกเทียนถักนะครับมาด้วยทั้งสองข้างนะเพิ่มความคลาสสิกเพิ่มความงดงามนะฮะทั้งลายธงชาติก็เหมือนกันนะฮะคือที่เลือกเลือกลายเรเก้กับลายธงชาติมาเนี่ยเพราะพราหมณ์มีความรู้สึกว่าสองลายนี้สวยที่สุดนะฮะ <laughs> สวยที่สุดนะเท่าที่จะสวยได้นะฮะแล้วก็เป็นลายแห่งแห่งเกียรติยศแห่งศักดิ์ศรีแห่งความเป็นไทยแล้วก็คู่ควรนะฮะกับพระเครื่องนะฮะคู่ควรกับพระดีหรือวัตถุมงคลที่เราได้ ไปเช่าเสาะหาบูชามานะฮะนี่นะฮะ สร้อยมหามงคลนะครับผมเห็นไหมฮะ นะฮะ ตรงข้างๆนี้นะครับนี่นะฮะ ข้างๆนี้ ทั้งสองด้านนะฮะนี่นะครับ ข้างๆนี้นะครับทั้งสองด้านนี้นะฮะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับผม สร้อยทุกเส้นจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะฮะเนี่ยเลื่อนตรงสองสองข้างนี้นะฮะข้างๆนี้นะฮะจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ งดงามปาณีตวิจิตรบรรจงครับผมนี่นะฮะ ลายธงชาติครับผม ลายแรกเก้ครับผมนะฮะ สร้อยเนี่ยพ่อพราหมณ์ คิดว่าถ้าเกิดใครมีพระเครื่องดีๆแล้วอยากจะหา สร้อยคล้องคอเนี่ยพ่อพราหมณ์ว่าสร้อยเชือกเทียนถักนะฮะแล้วเชือกเทียนถักเนี่ยเส้นใหญ่มากนะฮะเส้นใหญ่มากๆนะฮะเนี่ยนะฮะเห็นช่วงตรงพินเนี่ยนะฮะเส้นใหญ่มากๆแล้วก็ช่วงที่สร้อยนี้เป็นประกบกันสองเส้นนะฮะผม ประกบกันสองเส้นดังนั้นอายุในการใช้งานนี่ยาวแน่นอนนะฮะอายุในการใช้งานเนี่ยโอ้ว่ากันไปเลยนะฮะห้าปีสิบปีไม่ขาดอย่างแน่นอนนะฮะดังนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ อยากจะมีสร้อยนะฮะ คู่ใจคู่กาย คู่บารมีนั่นแหละ <laughs> หมายถึงบารมีคือกำลังใจกำลังใจของเราที่ได้ของที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐและได้พระเครื่องที่ดีได้สร้อยที่สวยจะทำให้กำลังใจของเราเฟื่องฟูนะฮะเพราะฉะนั้นก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะครับ ตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด ครับผมสวัสดีครับ